สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือคนที่เกิดในวันที่ 24 ตุลาคมจนถึง 22 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานั่นเองนะครับผมในคลิปของความรักนะครับแล้วก็ในคลิปรายปีนะครับผมก็กำลังอยู่ในช่วงของการจัดทำนะครับผมก็ยังไงก็จะ ทยอยนะครับผมลงให้จบนะครับภายในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็จะไปในคลิปรายเดือนเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปความรักแล้วก็คลิปรายปีด้วยนะครับโอเค มานะฮะ ดาวอาทิตย์นะครับผมอยู่ในเรือนที่3นะครับเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การสื่อสารการพูดคุยเจรจานะครับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นั้นก็จะมีในเรื่องที่ต้องพบปะผู้คนมากมายเป็นพิเศษนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการพบปะทางด้านการเงิน การพูดคุยการตกลงนะครับผมถ้าก่อนหน้านี้นั้นชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีดาวอาทิตย์นะครับผ่านเข้าเรือนที่2นะครับผมดังนั้นในช่วงเดือนธันวาคมก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับผมแผนสำหรับทำธุรกิจนะครับผมธุรกรรมทางการเงินนะครับหรือแม้แต่โอกาสในการหารายได้นะฮะดาวศุกร์ในเรือนที่3นะครับผมเรือนของเอกสารอยู่กับดาวอาทิตย์นะฮะแล้วก็ดาวพลูโตนะครับจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะทำเอกสารเกี่ยวข้องกับการกู้ยืม การจำนองนะครับเรื่องของสินเชื่อนะครับผมดาวพุธนั้นเป็นดาวประจำเรือนที่ 8 ของชาวลัคนาราศีพิจิกเองอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนของเอกสารนะครับลัคนาไม่ใช่เรือนที่ 8 คืออะไรคือเรือนเงินของคนอื่น เรือนเงินของการกู้ยืมนะครับผมแล้วก็เป็นดาวเอกสารอยู่แล้วด้วยดังนั้นเนี่ยก็สามารถทำธุรกรรมทางด้านนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าดาวพุธนั้นก็กำลังอยู่ในเรือนที่ 3 เรือนที่4นะครับผมยังไงก็ตามนะฮะก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น อยากจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทางด้านนี้ทางในช่วงนี้นะครับผมดาวพุธนะครับผมย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเรือนที่4นะครับตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมสำหรับบางท่านนั้น จะเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับในแง่ของบ้านนะครับผมหรือในแง่ของความคิดเก่าๆแผนการเก่าๆนะครับแผนการดั้งเดิมของคุณนั้นอาจจะได้หยิบยกขึ้นมานะครับ กลับมาปัดฝุ่นใหม่กลับมาคิดใหม่กลับมาทำใหม่นะครับผมและดาวพุธนั้นกุมกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนของบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านนะครับผมก็มีโอกาสที่จะวางแผนนะครับผมทางโครงสร้างสำหรับบ้านในระยะยาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านการปรับปรุงพื้นที่นะครับผมการรีโนเวทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดาวที่จะเริ่มเข้ามาสมทบนะครับผมในช่วงตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปนะครับจะทำให้นะฮะท่านที่มีการวางแผนจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนั้นได้ลงมือทำอย่างจริงจังได้นั่นเองนะครับผมบางท่านนั้นนะครับดาวพุธและดาวอาทิตย์เข้ามาสมทบในเรือนนี้นะครับอาจจะปรับบ้านเป็น เป็นโฮมออฟฟิศนะครับผมอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมวันที่ 14 มกราคม ดาวพุธจะเดินถอยหลังกลับเข้าสู่ เดินถอยหลังกลับมานะครับผมจากราศีกุมนะครับผมจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านไหนนะครับผมกำลังจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินในช่วงเวลานั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดของเอกสารนะครับเพราะว่าดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยจะมีโอกาสสูงมากที่จะติดขัดมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผมได้บอกไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารเอกสาร ก็จะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับผมในเวลาดังกล่าวนั่นเองนะครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวดั้งเดิมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 24 มกราคมนะครับดาวอังคารจะทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะฮะดาวของโอกาสนะครับแล้วก็เริ่มทำมุมที่ดีต่อดาวยูเรนัสนะฮะดาวของการเปลี่ยนแปลงและการเดินทางนะครับผมราศี มังกรเนี่ยจะเป็นเรือนที่ 3 ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดังนั้นหลังจากวันที่ 24 จะเกี่ยวข้องกับการจำเป็นจะต้องเดินทางนะครับไปในที่ใหม่ๆไปเจอโอกาสใหม่ๆอันนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนั้นมีดาวบางอย่างนะครับผมที่เป็นอันตรายนะครับผมอย่างเช่นดาวเสาร์ดาวอังคารหรือดาวยูเรนัสนะครับในเรือนที่ 3 ก็จะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุสำหรับการเดินทางเอาไว้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่3นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับผมไปด้วยกันกับคนรักนะครับผมแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันแค่บางท่านเท่านั้นนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นตอนนี้กำลังเดินถอยหลังนะครับจะทำให้ความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนใหญ่นั้นจะมีระยะห่างนะครับผมอาจจะเพราะการเดินทางอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมบางท่านดาวศุกร์เดินถอยหลังมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้เจอคนรักเก่าๆคนคุยเก่าๆนะครับผมจากการเดินทางจากการพูดคุยการติดต่อสื่อสารกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมดาวศุกร์กลุ่มดาวพลูโตนะครับผมดาวประจำตัวและส่งถึงดาวเนปจูนในลักษณะที่ดีบางท่านจะโชคดีนะครับผมได้เจอคนที่มีความผูกพันกันมาในระดับจิตวิญญาณนะครับผมจากชาติภพอื่นๆนะครับดาวศุกร์นะฮะจะเดินหน้าในวันที่ 19 มกราคมสำหรับท่านที่กำลังจะมีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์นั้นนะครับหรือตอนนี้มีอยู่นะฮะก็จะดีขึ้นหลังจากวันที่ 29 มกราคมนั่นเองนะครับผม นิวมูนในวันที่ 2 มกราคมเดือนที่ 3 จะเกี่ยวข้องกับการพูดคุยนะครับผมการสื่อสารการเดินทางนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีฟูลมูนนะครับในวันที่ 17 มกราคมนะในเดือนที่ 9 บางท่านจะมีโอกาสได้เดินทางในระยะไกลนะครับผมอาจจะไกลได้ถึง ต่างประเทศเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมีโอกาสทางด้านการเรียนการศึกษาบางท่านก็สามารถจะ ไปในลักษณะของการตกผลึกนะครับการตระหนักรู้นะครับผมหรือว่าการพัฒนาในแง่ของ higher level นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการจะฝึกฝนในเรื่องของญาณในเรื่องของเซนส์พิเศษต่างๆนั้นก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในแง่ของโหราศาสตร์ไทยไม่ใช่โทษ ในแง่ของไพ่ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะครับผมก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับผมรบกวนตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมได้บอกทุกๆคลิปนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ย ตัวลัคนานะครับผมจะมีความแม่นยำมากที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกทั้ง channel ของเรานั้นนะครับผมเป็น channel ที่ใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะครับดังนั้นการนับวันที่ก็อาจจะมีความไม่ตรงนะครับผมกับที่คุณเคยดูดวงกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง recheck ให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วน ลัคนานะครับผมหาได้จากการใช้เวลาเกิดนั่นเองนะครับผมยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าทุกๆท่านนะครับผมไม่รู้ว่าเวลาเกิดฉันอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถดูได้ที่ดาวจันทร์นะครับผมกับตัววันเกิดนะครับผมก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีไพ่ร่วงลงมาแล้วนะครับ1ใบ ไพ่ร่วงอ่ะเนาะก็ต้องให้เขานิดนึงนะครับเข้ามานะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้หาลัคนาได้นะครับผมก็อยากจะให้ดูจากลัคนาก็จะมีความแม่นยำมากที่สุดนั่นเองนะครับผม ไพ่ใบแรกนะครับ The Emperor สามดาบเฮ้ยไพ่สามดาบขึ้นเยอะนะหลายราศีเลยนะช่วงเนี้ยนะครับก็อย่างที่ว่าแหละเพราะว่าดาวพุธไม่ใช่ดาวพุธโทษดาวศุกร์เดินถอยหลังนะครับก็ทุกหลายๆคนจะมีปัญหาในแง่ของความรักความสัมพันธ์เนาะ นะครับเนี่ยเปิดมา12จักรราศีมีไปแล้วเกินครึ่งแน่นอนนะครับ สามดาบเนี่ย10เหรียญ1ดาบนะครับผมควีน ถือคทานะครับ ไพ่4ถ้วย คิงถือดาบ ไพ่8ถ้วย ไพ่9ถ้วย แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนนี้นะครับมีไพ่ The Emperor อยู่ตรงกลางนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงความมั่นคงทางด้านจิตใจนะครับความเข้มแข็งความเด็ดขาดนะครับผม เมื่อกี้เกือบจะบอกว่าความโดดเดี่ยวแต่มันก็ไม่เชิงนะครับไม่ใช่โดดเดี่ยวโทษความเด็ดเดี่ยวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วชาวราศีพิจิกก็จะเป็นคนที่ extreme นะครับไม่มีตรงกลางนะครับผมขึ้นสุดลงสุดนะครับผมมีแค่1กับ-1อ่ะไม่มี0นะครับผมดังนั้นพอไพ่ The Emperor อยู่ตรงกลางจะพูดถึงในแง่ของการตัดสินใจก็เป็นไปได้หรือว่าในแง่ของความใจแข็งการโดดเดี่ยวนะครับไม่ใช่โดดเดี่ยวโทษอีกแล้วความเด็ดเดี่ยวนะครับผมที่ทำให้คุณนะมีแบบว่าใจเพชรนะครับผมบางคนนั้นนะฮะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผมก็อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในลักษณะของการยกระดับนะครับผมการก้าวหน้านะครับผมการได้รับการโปรโมทก็เป็นไปได้แต่ถามว่ามันชัดเจนไหมมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะแต่ว่าคุณสามารถจะใช้นะครับผมโอกาสตรงนี้ในการแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตามแต่นะครับผม แต่ในที่นี้นั้นนะครับตอนนี้เนี่ยมีไพ่3ดาบเข้ามานะครับหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับผม1ดาบนะฮะเข้ามาในช่วงของการแก้ปัญหานะครับบวกไพ่อย่างพระราชาถือดาบกับ The Emperor เข้ามาที่ทำให้เรานั้นมีความเด็ดเดี่ยวมากเป็นพิเศษเข้มแข็งมากเป็นพิเศษนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงนะครับผมที่เราจะเขาเรียกว่ายื่นมือไปนะครับผมเพื่อรับนะครับผมความสัมพันธ์นะฮะกับใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้ นะครับผมบางคนอาจจะยังรอคนเก่าอยู่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าด้วยความเด็ดเดี่ยวความมั่นใจความเข้มแข็งในตอนนี้นะครับผมมันก็เลยทำให้คุณนั้นถ้าอยากจะรอคนเก่าคุณก็จะแบบแล้วไง for so what นะครับก็ฉันก็อยากจะรอจะเป็นยังไงมันเรื่องของฉันนะมันชีวิตฉันนึกออกไหมนะครับไพ่6ถ้วยเข้ามานะครับผมแล้วก็ไพ่Wheel of Fortune เข้ามาไม่ใช่โทษไพ่10เหรียญเข้ามานะครับผมนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงในเรื่องของเหมือนกับว่าคุณวางเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าคุณอยากจะแต่งงานกับใครอยากจะอยู่กับใครถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจก็ตามแต่นะครับแต่ว่าคุณมีความมั่นคงทางด้านของจิตใจแล้วคุณก็ไม่อยากที่จะยื่นมือขึ้นไปรับความสัมพันธ์จากคนอื่นๆหรือว่าความหวังดีจากคนอื่นๆเข้ามาในตอนนี้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าบางคนนะครับผมมีไพ่8ถ้วยเข้ามาคือหลายๆคนผมคงรู้แหละว่า มันอาจจะแบบเหมือนคุณรู้ตัวเองว่าคุณจะต้องแบบฉันจะต้องเดินไปนะฉันจะต้อง move on นะฉันจะต้องไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแต่พอคุณ move ไปแล้วอ่ะคุณก็เหมือนกับกลับมาที่เดิมอ่ะเพราะว่า คุณนั้นนะครับยังไม่รู้ว่าแบบฉันจะทำไปเพื่ออะไรแล้วเหมือนกับคุณยังไม่พร้อมนะครับอันนี้ก็ต้องรอความพร้อมก่อนนะครับผมด้วยการที่อะไรครับหนึ่งดาบเข้ามาหมายถึงคุณอาจจะต้องแก้ปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะครับบางคนอาจจะอยู่มีความสุขกับการเป็นโสดอยู่เนาะนะครับไพ่9ถ้วยเข้ามาถึงแม้ว่าคุณนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็เป็นไปได้นะครับไพ่6ถ้วยเข้ามานั่นหมายถึงอะไรครับการ reunion ของคนรักเก่านะครับผมอาจจะเก่าคร่ำครึแบบอดีตชาติเลยอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะดาวศุกร์ดาวพลูโตกุมกัน ทำมุมถึงดาวเนปจูนด้วยนะครับผมดังนั้นก็จะพูดถึงในแง่ของความรักนะครับผมในแง่ของคนรักเก่าที่มีความผูกพันกันมาจากอดีตชาตินั่นเอง แต่ว่าณตอนนี้นั้นคือต่อให้คุณเจอใครคุณก็อาจจะยังไม่สนใจหรอกนะครับถ้าดูจากไพ่นะครับผมในตอนนี้อ่ะต่อไป ไพ่เดทนะครับหมายถึงการจบนะครับผมจบบางคนอาจจะจบไม่ดีนะมีไพ่3ดาบเข้ามา8ถ้วยเข้ามาไพ่เดทเข้ามาไพ่ของความเด็ดเดี่ยวเข้ามาในตอนนี้นะครับไพ่1ดาบเข้ามาอ่ะตัดสิพร้อมตัดนะครับผมตัดมาตัดได้ตัดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านนะครับอาจจะเลือกที่จะเดินหน้านะครับผม move on นะครับละทิ้งความเสียใจไพ่5ถ้วยเข้ามาโอ้ยชัดมากนะครับผมละทิ้งความเสียใจละทิ้งอะไรเก่าๆละทิ้งความรู้สึกเก่าๆที่ไม่ดีนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นแบบมีความไม่เสมอภาคกันนะคือถ้าจะพูดกันตามภาษาชาวบ้านก็คืออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันสินไม่เสมอกัน บางอย่างคุณอาจจะไม่เข้ากันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าไพ่สามดาบเข้ามาบางคนก็จะมีปัญหาในลักษณะของรักสามเศร้าของ third party อ่ะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วคุณก็เลือกที่จะแบบโอเคจบอาจจะเพิ่งรู้ความจริงไงก็เป็นไปได้นะครับผมก็เลยทำให้จำเป็นจะต้องเดินออกไปนะครับแต่ว่า สำหรับบางท่านในตอนนี้ก็คืออาจจะยังไม่ขาดนะแต่ว่าถามว่าขาดได้ไหมไพ่ The Death เข้ามาอ่ะขาดได้สินะครับผมอยู่ที่จิตใจของคุณแล้วแหละนะครับไพ่ The Devil เข้ามาคืออะไรครับ The Devil คือพันธสัญญาคือการผูกพันคือกิเลสคืออะไรที่มันแบบผูกกันมานะครับผมถ้าสมมติว่าคุณเป็นโสดนะครับโสดแบบโสดสนิทจริงๆนะคุณมีโอกาสได้เจอคู่นะครับผมที่ผูกพันกันมาจากอดีตชาติอันนี้ก็ confirm นะครับผมแน่นอนนะฮะแต่ว่า สำหรับคนที่ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะคืออันนี้มันแล้วแต่คุณได้เลยนะเพราะอะไรครับไพ่ The Devil ก็เข้ามานะครับผมไพ่ของการ reunion ก็เข้ามาไพ่ของความสุขก็ยังมีนะครับมันเหมือนกับว่าโอเคฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรแต่บางคนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแน่ใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic เกินไปฉันรู้สึกเหนื่อยฉันพอแล้วพอนะครับผมตัดทิ้งได้ไหมไพ่ The Death เข้ามาตัดได้สิถ้าอยากตัดนั่นเองนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูไพ่กัน ไพ่ คูเชลนะครับผมAngel of Punishment นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ ในเดือนนี้นะครับถึงผมจะบอกว่าคุณจะจบได้หรือคุณจะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้จบง่ายนะคุณนะเพราะว่าพอ The Death เข้ามามันไม่ได้เหมือนแบบ ไพ่ Judgment แบบว่าโอ๊ยปลดปล่อยฉันแบบปลดแอกนะครับแต่ไพ่ The Death มันคือการลงทัณฑ์นะมันคือการฟันเคียวฉับปุ๊ชนะครับผมแล้วมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงคือคุณก็ยังต้องเป็นแบบ เป็นนักสู้อ่ะเป็น warrior ก่อนนะครับผมเป็นแบบ เข้าไปจัดการปัญหาต่างๆนะครับผมมีหนึ่งดาบเข้ามามันก็เหมือนกับว่าจักรวาลแบบอ่ะเนี่ยฉันยื่นอาวุธให้เธอแล้วเธอจะตัดไหมล่ะความสัมพันธ์เนี้ยเธอจะตัดไหมล่ะความยุ่งยากในตอนนี้นั่นก็คือ เรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจต่อไปซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบสี่ถ้วยเข้ามาฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงฉันแบบขอพักก่อนได้ไหมอยากจะวางมือจากตรงนี้ก่อนฉันรู้สึกเครียดเหลือเกินฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะตัดสินใจยังไงดีก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าในเดือนนี้นั้นจะเหมือนกับว่าพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่าการเล่นชักเขย่ออะระหว่างการไปและการอยู่กับที่อะนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะฮะ ใช้เวลากับตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็แล้วกันนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยดาวส่วนใหญ่นะครับผมที่ อย่างเช่นดาวเสาร์นะครับผมเดี๋ยวดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธเนี่ยก็เข้าไปในเรือนที่4นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับในแง่ของสภาพจิตใจในแง่ของความยุ่งยากใจในแง่ของปัญหาภายในนะครับผมซึ่งคุณนั้นอาจจะต้องใช้เวลานะครับที่จะเขาเรียกว่าดำดิ่งลงไปนะครับในลักษณะของราศีพิจิกที่เป็นแบบน้ำลึกเนาะนะครับผมก็ต้องใช้เวลานะครับผมในการขุดคุยแล้วก็การแก้ปัญหานะครับต่อไปไพ่คำแนะนำนะครับดอก Lily of Valor นะครับผม Happiness is found with your purpose นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยความสุขจริงๆแล้วสำหรับพวกคุณนะมันก็ไม่ได้อยู่ไกลหรอกมันก็อยู่ที่เป้าหมายของคุณนั่นแหละคุณอยากมีคนรักแบบไหนล่ะ คุณอยากสร้างครอบครัวกับใครล่ะ คุณคาดหวังจะมีความสุขกับใครล่ะนะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถรักคนได้แบบ unconditional love ไม่คาดหวังอะไรและคุณก็รู้สึกว่า ไม่ต้องการใครอีกแล้วเนี่ยแล้วคุณจะอยู่ตรงนี้ต่อไปสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้ไงพวกคุณมีเป้าหมายแบบนี้ไงก็ทำได้แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือไม่ฉันจะมีคนรักที่ดีวิเศษเลิศเลอแล้วคนนี้ตอบโจทย์ไหมถ้าคนนี้ไม่ตอบโจทย์ ก็เท่านั้นนึกออกไหมครับ ดังนั้นนะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องเลือกนะครับผมว่าอาจจะทำยังไงต่อไปนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มีลัคนาดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 24 ตุลาคมจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ